เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ คนที่กดติดตามนะคะ และเป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอยู่ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่สนใจรถกระบะนะคะ สวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวให้เบิ่งกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มากับสภาพอากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยหนึงเนาะค่ะพี่น้องบ้านเฮาสำหรับคนที่อยากได้รถสวยๆนะคะ แต่บ่อยากใส่เงินดาวน์นะคะ เบิงอยู่ต่างจังหวัด เบิงอยู่ในปริมณฑลบ่สะดวกมาดูรถนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะนะคะ รีวิวเป็นคลิปแบบนี้ให้ลูกค้าเบิ่งเลยนะคะ คนที่บ่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์น้องจ๊ะจ๋ากะให้นะคะเจ้าหน้าที่ marketing ของเฮานะคะแล่นไปหาลูกค้าอยู่หน้าบ้านหน้าที่ทำงานได้เลยนะคะคันนี้นะคะที่น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งนะคะ เป็น Toyota revo นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ในสภาพที่สวยๆน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาค่าตั๋วอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ถึงบ่มีเครดิตนะคะกับฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ขอเพียงรายได้ cover ของค่างวด หรือเป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ที่บ่ต้องใส่คนค้ำค่ะ อย่างเช่น เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ คนเดียวได้โดยบ่ต้องใส่คนค้ำเลยเนาะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาให้เบิ่งรายละเอียดรอบคันรถเลยนะคะ สภาพรถใหม่ขนาดไหนนะคะ อย่างเช่นอันดับแรกนะคะ เป็นไฟนะคะแบบโปรเจคเตอร์ เอ้ย ขออภัยค่ะ เป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะคะ แบบหลอดไฟมาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะบ่เคยผ่านการกลับสีบ่เคยผ่านการเปลี่ยนเล่มบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำแน่นอนนะคะ สภาพยางกะสภาพยางใหม่ๆนะคะ มาพร้อมยางดันล็อปพร้อมแม็กอัลลอยค่ะ ใต้ซุ้มล้อนะคะเดิมๆ สีหมากยังแต้มอยู่ บันไดข้างทางขึ้นเป็นสีดำ ข้างประตูรถสัญลักษณ์ไฮลักซ์รีโวนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้า ขอบกระจกนะคะยางขอบกระจกอยู่เดิมเหมือนเดิมนะคะ สวยๆ สัญลักษณ์ข้างกระจกเป็นโตโยต้านะคะ นี่ชัดเจน ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพรถเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะบ่เคยผ่านการเปลี่ยนอะไรแต่อย่างใดนะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ มาพร้อมใช้งานนะคะ เดิมนะคะใหม่สวยนะคะ ลูกค้าขาท้ายคัสซี่นะคะ เดิมๆสวยๆใหม่ๆบ่มีหอดแม้กระทั่งรอยสนิม ยางล้อหลังเช่นกันค่ะ เป็นยางดันล็อปแม็กอลลอยน็อตทุกตัวบ่มีรอยขันบ่มีรอยขยับ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เป็น Prerunner นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ โตโยต้านะคะ สัญลักษณ์อยู่ครบ มีดวงไฟตัดที่ สาม ค่ะ ที่เปิดฝาท้ายกระโปรงเป็นแบบโครเมียม ทะเบียนหนึ่งทพเท่าลอลิงเจ็ดห้าสี่สามได้พร้อมกับตัวรถ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนเห็นรถคันนี้แล้วอยากเป็นเจ้าของนะคะ เป็นสภาพรถเกรด A แบบนี้นะคะบ่ควรพลาดนะคะ โทรมาสอบถามกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ อยากอ่าเห็นคลิปนี้แล้วอยากแนะนำญาติพี่น้องมาเบิ่งรถนะคะ หรือว่าบ่สะดวกมากใครที่มีญาติพี่น้องที่อยู่แถวปริมณฑลนะคะก็สามารถบอกกับน้องจ๊ะจ๋าได้ให้มาเบิ่งรถให้แน่นะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์เนาะน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาลูกค้าทุกเคสเลยนะคะ บริการลูกค้าทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะนะคะสำหรับรายละเอียดภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ รถบ่ช้ำนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ระหว่างอ่าแผงประตูนะคะ นี่นะคะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อก มีปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า พับกระจกนะคะ เป็นแผงประตูสีดำนะคะ แล้วก็มีผ้านะคะ ตรงนี้เป็นผ้านะคะ เย็บเพื่อความนุ่มนะคะ เวลาวางแขนผู้ขับเนาะ แล้วก็สำหรับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ ใหม่ๆนะคะ มีสีเงินเมทัลลิกตัดมาขึ้นมาพร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ไมล์วิ่งเพียงนะคะ หนึ่งอ่าไมล์วิ่งสองแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะคะอ่าสองแสนหนึ่งพันกิโลเมตร แต่บอกไว้เลยว่าระวังไมล์สองแสนนะคะบ่มีผลในการขับขี่ของเขาแน่นอนนะคะ อ่ะส่วนในอ่าคอนโซลหนาๆนะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่น วี ซี ดี นะคะคอนโซลหนาๆเก็บความเย็นได้นะคะ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะผ้า นะคะ เป็นเบาะผ้าแบบแนวสปอร์ตนะคะ เป็นการออกแบบมาเพื่อให้กระชับกับคนนั่งนะคะ เวลาขับสะดวกสบายและนุ่มนะคะ สบายตัวบ่ปวดหลังนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะของแคปก็เป็นสภาพใหม่ๆนะคะ แคปค่อนข้างกว้างนะคะอ่าเบาะแคปยังใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ที่มากับตัวรถ แล้วก็น็อตข้างประตูนะคะ ยังเป็นสภาพเดิมๆบ่งบอกถึงว่ารถนี่บ่เคยผ่านการชนนะคะ ลูกค้า เป็นสภาพรถเดิมๆทั้งหมดเลย พร้อมใช้งานมากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มีปุ่ม Eco Mode ให้แล้วนะคะ แล้วก็ Power Mode นะกะคนที่ชอบความสะดวกสบายในการขับรถนะคะ ชอบเกียร์ ออโต้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ นี่ก็มีหลังคาคาริบอยฮะนะคะ มาให้เรียบร้อยบ่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากถอดออกก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความต้องการของลูกค้านะคะ สามารถทำให้ได้เลย อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนรายละเอียดของของเครื่องยนต์นะคะ มาเบิ่งในส่วนเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่บ่เคยผ่านการ ชนบ่เคยผ่านการ พลิกคว่ำนะคะ เชื้อเพลิงคันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซล เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ออโต้นะคะ สภาพเครื่องยนต์กะเดิมทั้งคันบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ รอยเม็ดอาร์ครอยน็อตทุกตัวบ่มีรอยขันรอยคายบ่มีรอยขยับ รอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องบ่มีนะคะ ได้แบตเตอรี่ใหม่ไปพร้อมตัวรถ อะไหล่ทุกชิ้นส่วนอยู่ที่เดิมบ่มีรอยเปลี่ยน แผ่นเพจติดกับตัวรถอย่างแน่น สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะบ่ช้ำน่าใช้งานบ่แทบจะบ่มีรอยสนิมนะคะ ติดเลย อันนี้น้องจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเบิ่งพร้อมๆกันนะคะบ่ว่าจะเป็นฉนวนกันความร้อนนะบ่มีรอยหลุดรอยขาดรอยรุ่ยเนาะแล้วก็สติกเกอร์รอยเม็ดอาร์คปั๊มจากโรงงานยังอยู่ที่เดิม ซึ่งบ่งบอกให้ถึงว่ารถคันนี้บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เป็นสภาพเดิมแท้จากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เคยผ่านการเปลี่ยนดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ นี่คือเป็นรถรุ่นที่ตอบโจทย์ลูกค้าคนที่มองหารถมือสองสภาพเกรด A ราคาถูกราคาประหยัดบ่ต้องใช้เงินออกรถพร้อมมี warranty ร้านให้อีกนะคะตั้งสามสิบมื้อลูกค้าคนไหนที่เห็นคลิปนี้ของน้องจ๊ะจ๋าแล้วอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ว่าลูกค้าทำอาชีพแบบนี้สามารถเฮ็ดได้บ่ติดแบล็คลิสต์เฮ็ดแบบไหนถึงจะออกรถได้เฮ็ดอาชีพอิสระใช้เอกสารหยังแน่เฮ็ดอาชีพเกษตรกรนะคะเฮ็ดนาอยู่บ้านเฮาอยู่ต่างจังหวัดจิได้ใช้เอกสารแบบไหนนะคะ ลูกค้าก็ต้องโทรอ่าลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษากับน้องจ๊ะจ๋าได้ตลอดเลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ เปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะคะ คือพี่คือน้องเฮานี่แหละเนาะค่ะ อยากได้รถขับน้องจ๊ะจ๋าก็ซอยผลักดันให้ลูกค้านะคะ เพียงแต่ลูกค้าเปิดใจมาหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็นะคะ ขอคำปรึกษาเปิดใจคุยกันนะคะ มีหยังบ่ต้องปิดบังเนาะลูกค้าอยากได้รถให้ไปขับน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีผลักดันซอยเหลือทุกเคสทุกคันนะคะ เพื่อได้รถไปขับ ด้วยสภาพเกรด A และก็ราคาคุ้มค่าย่อมเยาแบบนี้เนาะ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าและขอเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเนาะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เบิ่งคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วมาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องจ๊ะจ๋านี่คือเป็นหนึ่งเสียงกระบอกเสียงซึ่งเฮ็ดให้น้องจ๊ะจ๋ามีกำลังใจที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาทุกคนได้เบิ่งและอยากให้ลูกค้าทุกคนได้รถไปใช้นะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ